สายๆเมื่อวานผมกับพ่อก็พากันไปเช็คดูปลาครับ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะแล้วครับ ก็ลุ้นว่าจะได้ปลากันไหมพ่อทำรอบดักไว้ 4 จุดครับ อันแรกที่มาดูเนี่ยก็เป็นอันที่เคยได้ตอนครั้งก่อนเยอะๆนั่นแหละครับ มารอบนี้แทบไม่มีเลย อันที่2ก็โอ้ได้หมกใหญ่อยู่นะครับเนี่ย มีลูกปลาบู่ด้วยแล้วก่อนหน้านั้นหลายวัน เราก็เคยได้ปลาบู่ครับ ตัวเป็นโลเลย มีใครชอบปลาบู่เหมือนผมไหมครับ เนื้อมันนุ่มอร่อยมาก ตัวนี้เล็กไปฝากไว้ก่อนแล้วกัน อันที่3ก็ถือว่าได้มาเพิ่มเยอะอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีปลาจริงๆนั่นแหละทุกวันนี้ ตัวนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับ ดูครีบสวยมาก คล้ายปลาตะเพียนเลย ยังไม่ตายก็ปล่อยกลับไปก่อนสักตัวแล้วกัน ตัวนี้เป็นลูกปลากระสูบครับ ได้เยอะเลย สีสวยเหมือนกัน แต่เขาเป็นปลานักล่าเลยนะ อีกตัวว่าจะปล่อย ไงเบ้าตาหายแบบนี้ละเนี่ย ดูไม่น่ารอด ให้กลับไปลงหม้อกับเดอะแก๊งเลย ส่วนตัวนี้เป็นปลาลากกล้วยครับ เมื่อก่อนได้เยอะมาก ทอดอร่อย รสชาติดีเลยครับ อันสุดท้ายเป็นโต่งน้ำไหล ไม่รู้ว่าที่อื่นเพื่อนๆเรียกแบบนี้ว่าโต่งเหมือนกันไหม ก็ได้มาเพิ่มอีกนิดเดียว สรุปเมื่อวานก็พอได้อยู่ครับ แล้วก็มาเช้าวันนี้ครับทุกคน โอ้โห มีปลาเข้ารอบเยอะมาก มีจุดที่3นี่แหละได้เยอะสุด ปลาน่าจะเข้าตั้งแต่เมื่อวานนู่นเลย นึกว่าจะไม่มีปลาเข้า อย่างนี้ค่อยสมกับบรรยากาศของการกักปลาหน่อย ช่วงแรกนี้จะได้ปลาเล็กไปก่อนครับ ส่วนพวกปลากลมก็น่าจะมีตามมาเรื่อยๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ